สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ข้าวแลงปู่ผ่องย่าภา มาอีกแล้ว วันนี้ป้าไปแหย่ไข่มดแดงอีกแล้วนะคะ ก็ได้ไม่เยอะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ได้ก้อยประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก้อยไข่มดแดง ถ้าขายก็ได้ประมาณเป็นร้อยนะคะ 100 กว่าอยู่นะคะ ประมาณ 150 บาทนะคะ ถ้าป้าอรเอาไปขายวันนี้นะคะ ก้อยไข่มดแดง นี่ก็น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม นี่ก็คอหมูย่างนะคะ คอหมูย่าง นี่นะคะ ซื้อมานะคะ ซื้อมา มาค่ะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ มากินข้าวแลงกับปู่ผ่องย่าภานะคะ มาค่ะทุกคน ปู่ผ่องย่าภาก็ยังไม่มานะคะ ป้าก็ยกมาแล้วนะคะ ยกผ้าขาวมาแล้ว มาค่ะทุกคน เตรียมตัวมากินข้าวกับปู่ผ่องย่าภานะคะ น้ำจิ้มไก่ไหม แซ่บเลยน้ำจิ้มไก่นี่
หัวหมูอ่ะ
แม่น หัวหมู ซื้อนำป้านาง เท่าใดเบะ
40 บาท
40 บาท หัวหมู อันนี้ส้มผักแป้นใส่มะเขือคืน
ก็อันละ 20 นี่เอาอยู่เซเว่น ของมาขาย
เอาบ่วงให้อีโพนั่นเบะนั่น เพื่อเราอยากซดก้อยไข่มดแดง
คือเบิด
โอ้ย บักหลายหนึ่งปานจะสีกินเบิด เกือบเข้มโพะ
บ่เปลือง
เอาเข้าใส่หลายๆ เอาน้ำปลาใส่ ขันสุดท้ายแล้วว่าโอ้ ดาดลิ้นเลย อยากไปเมืองเลยหน่อยๆพอดีเอาเข่าใส่ได้หลาย มะเขือบ่มีบ่แม่
อ๋ออยู่ในถุงจ้า
ในตู้เย็นเนี่ยบ่
อืมมันก็เอาในตู้
เอามากินเมี่ยง
ขนาดเลย
ตัก
เจ้าข่อยเพชรบ่ได้ ผู้ที่ข้อเลยเจ้า
เผ็ดบ่
เอออันนี้ครับ
นี่ได้ต้นบ่เผ็ดเลย บ่ได้เผ็ดเลย
เอา
เนี่ยมันงงไม่ปลูกเป็นมะครัวมะเขือ มาทำขายฮะ เอายาฆ่าก็ไม่เป็นอยู่มะครัวก็ไม่อยู่
เออ
มะเขือก็ไม่อยู่ นี่มาทำขายมะเขือ ยายผ้ามีอยู่เรามีสวนเนาะ
อืม
เรามีสวนประจำครอบครัวแล้ว
ไปละ
เออ แล้วมีอันสวนครัวแล้ว มีผักมีหยังครบเลย
ก็ปลูกน้ำเมียเหื่อง
อืม ซึ่ง เขาถามใครมาครัวครับ มีอยู่ยายผ้ามีอยู่มาครัวก็อยู่
โอ้ยสุดสองกำลังออกหมากแล้วแม่เนาะ โอ้ย สุดแรกกินบ่ทันได้เบิดอยู่
ไปตลาดมา
เดี๋ยวจักหน่อยสิลงหมักถั่วพุ่มลองเบิ่งหมักถั่วพุ่มเขาจะเอามา ส่งมาให้นี่ หมักถั่ว
พวกปรุงมันไม่ขาด
พุ่ม เออบ่ต้องเฮ็ดข้างมัน
มันมีเตาก็เหมือนเราไปขายดูคุณ ส่ง
หมักถั่วพุ่มนะเบะ
ขายที่ปลูกขึ้นข้างหน้าเลย เบิดแล้วเบิดชุดอะไรเนี่ยปาดปานไปมัน
อีโพละเผ็ดแล้วมัน เผ็ดบ่โพ
พอดีจน อีเบะพอดี
บ่ มันเผ็ดกระจ้ำมันแจ่วหวานๆน่ะเออ
เปรี้ยวหวานหมด
กับไก่ด้วยซั่น
พอดี
แซ่บบ่แม่ ฮ้อง FC กินข้าวนำแหน่แม่
แซ่บอยู่
บ่ ของบ่ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้แกงหน่อไม้บ่ได้อุ่นเลยบ่เป็นหยัง
มาเด้อ FC เอ้ยกินข้าว
ตักไปให้พี่นางมนต์มื้อเช้าก็ถุงบักใหญ่เลยเพิ่นว่าโอ้พอกินได้ล่ะแซ่บอยู่ได้ล่ะเพิ่นว่าอ่อนโอ้ยช่วยหน่อไม้ก็ได้ ผักขาเป็นเอาลงเป็นยอดเลยว่ะ รูดกินเด้อว่ะ ย่า
เขายังมัก
เออ
มันอยู่กูไปตอน มันก็เบี้ยว
บ่
เอามาให้กินฟรีว่ะ
เออ
รอบหน้าขายได้บาทนี่
เออ จะเอากรรไกรไปตอนบ่แม่ เออ มันก็แตกแล้วบัดนี้
นั่งมันมัก
ฝนตกใส่ เออ เขาเจ้ามักกินแบบว่าลวกกินกับน้ำจิ้มนะ
ไปหาเสียงทุกคนเนาะ เรียกหาเสียงทุกคน
เออ
เอ้า ก็สร้างเว้าเนาะ มันมักเลย
หาเสียงให้ก่อนแต่เนาะ
ก็หาเส้นทางก็น่า
เออ เออ เป็นแม่ค้าก็ต้องหาลูกค้าก่อนแหละ ตอนแรกก็โปรโมท เอาให้กินฟรีซะก่อน
ได้หยังก็บอก เขาหอมอยู่บ่ให้มัน เก็บผักหนองนะ สออกจากนั้นผักแป้น
อยู่ในอันเหง้าสีดาข่อยนั่นก็เจ้าก็ยังเอาไปเสียบใส่แม่ เวลาเฮาใส่ปุ๋ยใส่พรวนดินมันบ่น่ะ ข้างนอก
ออกเลย
ข้างนอกนะ มันหังงามบ่ได้ขึ้นก็ได้ กงสีดา
นั่นเลย กูเก็บมา งานเลยไปทงบ้าน
เอาขี้ฝุ่นไปโรยใส่ เพราะว่ามันจั่งสิงาม ดินมันแข็งหม่องนั้น ดินเป็นด้าน ดินด้านๆ จั่งใดบุนี่ ดินหมากหิน ต้องเอาแกลบผสมกับขี้งัว ไปปุ๋ยใส่บัดนี้ เพราะว่ามันสิเขียวขึ้นเลย นะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขายมันก็นี่เลยขายสุด
มันผักไปตัวนี้
ฮะ
ผัก
เอาผักสลัดแก้ว
เอาไปของเจ้าเนาะ
เออ จักอึดสำบอกก็ยังมีสุผักยังวะ
ง่ายเนาะ
เออ อันดีอีพ่อแล้ว
ขายให้นาง
อ่อนแขว
คอย
เอาได้บ่
คือนั่น
เจ้าเก็บมาหรือยัง
เอาก็เก็บบางคำเด้
เจ้าถาม
เก็บมาให้เลยมันบ่
เจ้าถามซื้อมีใจเขาก็ไม่บอก
บ่
สลัดแก้ว ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มันหักเปื่อยนะมัน